เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ถูกเลื่อนการเปิดตัวมาตลอด จากเดิมที่คาดว่า เราจะได้เห็นรถกระบะปิกอัพน้องใหม่ในไทยอย่าง MG T60 ในปี 2017-2018 แต่ด้วยการที่ MG ประเทศไทย ต้องการความมั่นใจว่า T60 จะสามารถทำได้ดีในตลาดรถยนต์ขนาดใหญ่ที่สุดในไทย และมีการแข่งขันที่เข้มข้น การเปิดตัวด้วยความพร้อมสูงสุด ทั้งคุณภาพ ความประหยัดน้ำมัน และราคาที่ไม่สูงมาก ตามที่ทางผู้บริหาร MG ประเทศไทยเคยเน้นย้ำ จะทำให้ T60 มีที่ยืนในตลาดอย่างมั่นคง และเป็นที่ยอมรับ ล่าสุด ผู้บริหาร MG ประเทศไทย ก็ได้ออกมายืนยันถึงการเปิดตัว T60 ในเมืองไทย ในช่วงครึ่งหลังของปี 2019 ว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พร้อมส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ Maxus และ LDV ที่ผลิตจากโรงงานแห่งใหม่ภายในนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอีสเทิร์นซีบอร์ดแห่งที่ 2 จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาระดับโลกของบริษัท T60 พวงมาลัยขวาที่เปิดตัวในประเทศออสเตรเลียเมื่อปลายปี 2017 ที่ผ่านมาทำตลาดภายใต้ชื่อ LDV ใช้ขุมพลังดีเซล VM ขนาด 2.8 ลิตร มาพร้อมระบบเทอร์โบแปรผัน VGT ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ในราคาเริ่มต้นที่ 78,000 บาท เมื่อคิดเป็นเงินไทย ในขณะที่ประเทศจีนจะมีรุ่นเครื่องยนต์ทางเลือกมากกว่า ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบความจุ 2.0 ลิตร และเครื่องยนต์เบนซินความจุ 2.4 ลิตร MG มีเป้าหมายในการจำหน่ายรถยนต์ถึง 100,000 คันต่อปี ภายใน 2 ปีนับจากนี้ นั่นหมายความว่า T60 จะเป็นรถรุ่นสำคัญ ที่จะทำให้ MG สามารถบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ และคุณคิดว่า MG T60 จะทำได้ดีแค่ไหน ในตลาดรถกระบะปิกอัพของไทยที่มีการแข่งขันสูง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ